สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่บานฉ่ำทั่วโซเชียลมีเดียไปหมดเลยค่ะ นั่นก็คือข่าวของการอายัดบัญชีม้านั่นเอง เรื่องคือมีประชาชนธรรมดาออกมาโพสต์ตลอดช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ว่าบัญชีของพวกเขาเนี่ยถูกอายัดเนื่องจากต้องสงสัยว่าเป็นบัญชีม้าเพราะมีเงินผิดกฎหมายถูกโอนเข้ามา การอายัดทำได้โคตรง่าย แต่การปลดอายัดยากโคตรทำให้ช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการที่ใช้บัญชีธนาคารของตัวเองไม่ได้ออกมาโพสต์กันเต็มไปหมด บางคนยอดเงินติดลบ บางคนก็คือถูกอายัดทุกบัญชีทุกธนาคารโดยไม่มีคำอธิบาย จนทำให้ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายหลายคนประกาศว่ารับแต่เงินสดไม่รับสแกนเนื่องจากกลัวว่าเงินที่โอนมาเนี่ยจะเป็นเงินผิดกฎหมายส่งผลให้บัญชีของพวกเขาถูกอายัด นอกจากนี้ประชาชนยังแห่ออกไปถอนเงินในบัญชีด้วยค่ะ เนื่องจากเกรงว่าบัญชีของตัวเองเนี่ยจะถูกอายัดแล้วจะใช้เงินไม่ได้ สถานการณ์ก็วุ่นวายกันไปใหญ่ค่ะ แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงทำไมมันถึงเกิดการอายัดเกิดขึ้น เราก็ไปฟังทั้งหมดใน แฮชแท็ก อายัดบัญชีและบัญชีม้าค่ะมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าบัญชีม้าคืออะไร บัญชีม้าเนี่ยคือบัญชีธนาคารที่เปิดขึ้นในชื่อของบุคคลหนึ่ง แต่ถูกใช้งานโดยอีกคนหนึ่ง โดยมักมีเจตนาเพื่อกระทำผิดกฎหมาย เช่นการฟอกเงิน ฉ้อโกง การหลอกลวงออนไลน์ และกิจกรรมทางอาชญากรรมอื่นๆ โดยเสนอผลตอบแทนเป็นค่าจ้างส่วนแบ่งกำไร โดยทั่วๆไปเนี่ยมิจฉาชีพจะหลอกให้บุคคลเปิดบัญชีธนาคารในชื่อของตัวเอง แล้วก็มอบการเข้าถึงบัญชีให้กับมิจฉาชีพนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นการรับจ้างเปิดบัญชีม้าบ่อยๆ ในพื้นที่ติดชายแดนค่ะ เช่นจ้างเดือนละ หนึ่งพัน บาท ช่วยเปิดบัญชีม้าให้หน่อย พอเหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีเนี้ยก็ให้เจ้าของบัญชีเนี่ยไปถอนเงินสดออกมา แล้วก็นำเงินสดไปให้มิจฉาชีพ แต่วิธีนี้มันก็ง่ายเนาะ แค่เหยื่อไปแจ้งความกับตำรวจว่าโอนไปให้บัญชีไหนเนี่ย บัญชีม้าบัญชีนั้นก็ถูกจับได้แล้ว ดีไม่ดีก็สาวไปถึงตัวมิจฉาชีพอีก ทางมิจก็เลยต้องใช้วิธีที่ล้ำขึ้นค่ะ ก็คือจากเดิมมีบัญชีม้าแค่หนึ่งบัญชี ถอนเงินแล้วก็เอาไปให้มิจเลย เป็นการมีบัญชีม้า สอง สาม สี่ ห้า บัญชีนะคะ ก่อนที่จะถอนเงินออกไปวิธีเนี้ยมันก็สร้างความซับซ้อนให้เส้นเงินมากขึ้น ตำรวจก็ติดตามยากขึ้น แต่ก็อย่างที่เห็นเส้นเงินมันเป็นทางตรงอะคือจะเสียเวลาหน่อยก็ได้แต่สุดท้ายมันก็สืบได้อยู่ดีว่าปลายทางสุดท้ายของบัญชีคือใคร แล้วบัญชีม้าที่ถูกจับได้เนี่ยก็จะถูกระงับเอามาใช้ต่อไม่ได้ ต้องหาบัญชีม้าใหม่วุ่นวายไปอีก ทางมิจฉาชีพก็เลยใช้วิธีที่ล้ำไปกว่านั้นอีกค่ะ ก็คือเอาบัญชีม้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เอาบัญชีม้าไปซื้อคริปโตตอนสุดท้าย จากนั้นเนี่ยค่อยขายคริปโตออกมาเป็นเงินสดนะคะ ซึ่งการถอนคริปโตจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีระบบที่ตรวจสอบได้อยู่ค่ะ แถมการถอนเงินก็ยุ่งยากมีเสียภาษีอะไรด้วย มิจก็เลยใช้วิธีใหม่ล่าสุดค่ะ ก็คือเอาเงินที่ได้จากการหลอกคนอื่นเนี่ยไปซื้อของตามร้านค้าทั่วไปแทน แล้วก็เอาของอ่ะไปขายเพื่อแลกเป็นเงินเรียกว่าการฟอกเงินนะคะ โดยวิธีเนี้ยเขาจะให้เหยื่อโอนเงินไปที่ร้านค้า แต่ให้ร้านค้าส่งของให้ตัวเอง จากการทำแบบนี้จะกลายเป็นว่าเหยื่อโอนเงินให้ร้านค้า มิจได้ของไปฟรีๆ มิจฉาชีพเอาของไปขายได้เงิน ส่วนเหยื่อพอรู้ตัวว่าโดนหลอกก็ไปแจ้งความค่ะ แต่คนที่โดนแจ้งความคือร้านค้า ตำรวจก็จะไปไล่กับร้านค้าเนาะ เพราะว่ามันเป็นบัญชีที่ใช้รับเงิน ส่วนมิจก็จะลอยตัวหายไปค่ะ ซึ่งในระหว่างนี้ก็อาจจะมีบัญชีม้า หนึ่ง สอง สาม สี่ โผล่ขึ้นมาเพื่อความสลับซับซ้อนมากขึ้นก็ได้ นอกจากนี้เนี่ยบัญชีม้าเขาก็ไม่ขายขาดกันแล้วนะคะ มันจะเป็นบัญชีที่มีความเคลื่อนไหวปกติ จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบเลี้ยงบัญชีก็คือให้ดูเหมือนบัญชีธนาคารปกติเลย แต่มีเงินที่มาจากกิจกรรมผิดกฎหมายโอนเข้ามาแล้วก็ถูกถอนส่งไปให้มิจฉาชีพด้วย ผู้ซื้อบัญชีม้าในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องการบัญชีที่มีการใช้งานจริงมาก่อน เพื่อไม่ให้ดูผิดสังเกต เนื่องจากดูน่าเชื่อถือและยากต่อการตรวจสอบของธนาคารนะ สรุปง่ายๆบัญชีม้าปัจจุบันก็เป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเคสแบบนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ แต่มันเกิดขึ้นมานานและ แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนถึงโดนอายัดบัญชีกันรัวๆ บางคนถูกอายัดแค่หนึ่งธนาคาร บางคนถูกอายัดทุกธนาคารเลย หรือบางคนยอดเงินติดลบก็มี มันเกิดอะไรกันขึ้น เรื่องก็คือทางธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมมือกับศูนย์ปฏิบัติการเพื่อการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้ร่วมกันยกระดับการจัดการบัญชีม้า โดยขยายขอบเขตการติดตามเส้นเงินให้กว้างขึ้น เพื่อกักเงินที่เชื่อมโยงกับบัญชีม้ามาคืนผู้เสียหายให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็เลยมีการอายัดบัญชีที่มีเส้นเงินโยงกับบัญชีม้ารัวๆค่ะ ปัญหาของเรื่องนี้ก็คืออายัดง่ายแต่ปลดอายัดยากสัตว์จากเรื่องเล่าของตำรวจที่เขากำลังเผชิญปัญหาอยู่ตอนนี้เขาบอกว่าสิ่งนี้เป็นมาตรการที่บ้งที่สุดในรอบ ห้า ปีตั้งแต่เขาทำงานมาเลยค่ะ เรื่องก็คือว่าตอนนี้ตำรวจไซเบอร์เขาเปิดสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะสำหรับรับเรื่องร้องเรียนคนที่ถูกฉ้อโกงทางออนไลน์ โดยสายด่วนนี้สามารถอายัดบัญชีของคนร้ายแก่ผู้เสียหายที่ถูกหลอกได้ทันทีภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ไอ้สายด่วนนี้จริงๆมันมีมานานแล้ว แต่มันเพิ่งมีการปรับนโยบายใหม่ค่ะ คือทันทีที่มีคนโทรเข้ามาว่าถูกโกงทางออนไลน์ ระบบจะรับเรื่องอัตโนมัติ แล้วก็แจกคดีให้กับร้อยเวรที่โรงพัก ระบบจะระบุให้เองเลยว่าร้อยเวรชื่อนี้จะเป็นคนดูแลคดีนี้นะ แล้วก็จะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปแจ้งกับผู้เสียหายค่ะ ว่าคดีของคุณมีร้อยเวรคนนี้เป็นคนรับผิดชอบนะ ให้ผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความกับร้อยเวรคนนี้ แถมยังแจกเบอร์ส่วนตัวของร้อยเวรด้วยนะ ในขณะเดียวกันค่ะทางสอทหรือว่าไซเบอร์เนี่ยก็จะส่งหมายไปยังธนาคารของผู้เสียหาย ยืนยันว่ามีคดีอาชญากรรมเทคโนโลยีเกิดขึ้นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยหลักฐานของอาชญากรรมที่ว่าคือแค่เป็นสลิปว่ามีการโอนเงินเกิดขึ้นเฉยๆ ง่ายๆแค่นั้นคนรับเงินก็โดนอายัดบัญชีได้แล้วค่ะ สรุปคือแค่มีคนสักคนอะโอนเงินเข้าบัญชีเรา แล้วก็โทรไปแจ้งกับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ว่าเขาโดนโกง เราก็โดนอายัดบัญชีได้แล้วอะส่วนในเรื่องของการปลดแบนร้อยเวรตามโรงพักจะเป็นคนทำนะคะ โดยต้องสอบปากคำทั้งเจ้าของบัญชีทั้งผู้เสียหายลงในกระดาษ ให้ลงลายมือชื่อร่างหนังสือราชการกับผู้บังคับบัญชาการลงนาม แล้วเอาไอ้ที่เป็นกระดาษที่ว่าเนี่ยสแกนเป็น พี ดี เอฟ ส่งเข้าระบบอีกที กลายเป็นงานเอกสารขนาดมหาศาลค่ะ ไม่ง่ายเหมือนตอนที่สอทอายัดที่คลิกคลิกคลิกสองทีก็เสร็จอะนะ และหลังจากตำรวจสนสืบสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ต้องส่งเรื่องให้ตำรวจไซเบอร์ปลดอายัดอีกทีทำให้ขั้นตอนนี้กินเวลายาวนานมากนะคะ ปัญหาที่ตามมาก็คือ ร้อยเวรที่โรงพักก็ไม่ได้มีเยอะค่ะ แล้วปกติร้อยเวรก็มีคดีทั่วไปจิปาถะให้ทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปล้นวิ่งชิงทรัพย์ คดียาเสพติด คดีเพื่อนบ้านทะเลาะกัน ปัญหามรดกคนในครอบครัว คืองานเขามีเยอะมากอยู่แล้ว แล้วพอตอนนี้มีคดีฉ้อโกงออนไลน์มาให้เขารับผิดชอบแล้วระบบก็ยัดเยียดคดีให้เขาแบบที่เขาอ่ะไม่รู้ตัวอีก งานพวกเขาก็เลยเยอะขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแต่ก่อนอ่ะตอนที่คดีอาชญากรรมออนไลน์มันยังไม่ระบาดขนาดเนี้ยตำรวจไซเบอร์เป็นคนรับทำคดีเองทั้งหมดนะคะ แต่พอคดีมันเริ่มเยอะตำรวจไซเบอร์ก็เลยบอกว่าหลอกซื้อสินค้า หลอกจองที่พัก ให้โรงพักเป็นคนจัดการนะ ส่วนถ้าเป็นเคสหลอกลงทุนหรือหลอกดูดเงินเนี่ยเป็นเคสยากๆอ่ะสอทจะรับทำเอง แต่ไปๆมาๆค่ะ คดีหลอกลงทุนมันก็เยอะขึ้น สอทก็เลยบอกว่างั้นคดีหลอกลงทุนอ่ะต้องมีแอปพลิเคชันที่คนร้ายชักชวนไปลงทุนด้วย สอทถึงจะรับ หลังๆมาก็คือแทบจะไม่รับเลย สรุปก็คือตำรวจโรงพักเนี่ยแทบจะต้องเป็นคนทำคดีออนไลน์เองทุกอย่าง ทั้งๆที่ไม่มีอำนาจในการปลดบล็อกบัญชี หรือว่าส่งหมายไปทางธนาคารอะไรเลย ไม่มีข้อมูลอะไรด้วย พอมันเป็นแบบนี้ค่ะงานของร้อยเวรที่โรงพักก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมหาศาลร้อยเวรก็ทำงานกันตายไปข้างหนึ่งเลยจ้ะ บางคนบอกว่าโดนผู้เสียหายโทรตามตลอดตีสามตีสี่ก็โทร โทรจิกยิ่งกว่าเมียอีกนะ ซึ่งเรื่องนี้ทางตำรวจเองก็มองว่าทางสอทอ่ะมีหน้าที่เดียวคือการดูแลเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงออนไลน์ไม่ใช่หรอ แต่ตำรวจโรงพักเนี่ยต้องรับจบหมดทุกคดีเลยทำไมสอทถึงไม่เอาคดีพวกนี้ไปทำเอง ไม่งั้นมันก็จะติดปัญหาเป็นคอขวด เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่พอแล้วก็ไม่มีข้อมูลอย่างที่เห็นนะคะ ส่วนคนที่โดนอายัดบัญชีก็ซวย เพราะต้องหอบเอกสารตั้งๆมาที่สน.เพื่อชี้แจงความไม่ผิดของตัวเอง บางคนยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรผิด ผิดตรงไหนแล้วจะให้ชี้แจงอะไรนะสรุปการทำงานตอนนี้ก็คือสอทเป็นคนออกหมายธนาคารอายัดแต่ เอส เอ็ม เอส บอกว่าให้มาถามกับร้อยเวรว่าเขาโดนอายัดเพราะอะไร ร้อยเวรซึ่งไม่มีข้อมูลใดๆก็ต้องให้ผู้เสียหายที่โดนอายัดไปถามกับธนาคารว่าโดนอายัดเพราะอะไร มันก็เป็นวงจรที่กลายเป็นภาระของคนที่โดนอายัดบัญชีแล้วก็ตำรวจมากนะ ในส่วนของเรื่องราวของประชาชนที่เดือดร้อนก็มีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าที่ถูกอายัดเงินในบัญชีเกือบสองเดือน และต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากในการจัดเตรียมเอกสารหนักเกือบยี่สิบโล เสียค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นเพื่อเอาเอกสารพวกนี้ไปยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง แม่ค้าทุเรียนถูกอายัดเงินกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งที่ธนาคารแจ้งว่ายอดที่มาจากบัญชีม้าจริงๆมีแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ตอนแรกธนาคารบอกให้รอสามวันจะปลดอายัดให้ พอรอสามวันแล้วก็ไม่ปลด ธนาคารก็บอกให้รออีกเจ็ดวันจะปลดอายัดให้ เจ็ดวันก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆค่ะ แต่พอเอาเรื่องของตัวเองมาลงเฟซแล้วมีคนแชร์เยอะๆ เท่านั้นแหละบัญชีก็ปลดอายัดได้ทันทีเลยไรเดอร์ถูกอายัดบัญชีตั้งแต่เดือนเมษาภายหลังมีการโอนเงินเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทที่เชื่อมโยงกับการฉ้อโกง แม้จะยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์แต่ก็ไม่สามารถถอนอายัดบัญชีได้จนถึงปัจจุบันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถหางานได้นะคะ แล้วก็มีเคสอื่นๆอีกมากมายค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนไม่ไว้ใจระบบการฝากเงินของธนาคาร ก็เลยพากันแห่ไปถอนเงินออกจากธนาคารเพราะกลัวว่าบัญชีจะถูกอายัด พ่อค้าแม่ค้าก็งดรับการสแกนจ่ายค่ะ เพราะกลัวว่า เงินที่โอนมาเนี่ยจะเป็นเงินผิดกฎหมายและจะทำให้บัญชีของพวกเขาถูกอายัดตามไปด้วย ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นในสังคมไทยค่ะ โดยเฉพาะกับร้านค้าเล็กๆ ซึ่งก็เป็นคำถามเหมือนกันว่าไอ้พวกบัญชีม้าพวกเนี้ยเขาไม่ซื้อของกับร้านค้าใหญ่ๆเลยเหรอแบบตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามร้านสะดวกซื้อในเมื่อใช้มาตรการเดียวกันทั้งสังคมทำไมถึงมีแต่คนตัวเล็กตัวน้อยที่โดนอายัดบัญชีล่ะเรื่องที่น่ากังวลก็คือการแห่ไปถอนเงินพร้อมกันจากธนาคารของคนจำนวนมากเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดสถานการณ์แบงก์รันนะคะหรือว่าการที่ลูกค้าแห่กันถอนเงินจากธนาคารเนื่องจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับความสามารถในการชำระหนี้ของธนาคารถ้าการแห่ถอนเงินเกิดขึ้นรุนแรงและรวดเร็วธนาคารอาจจะไม่สามารถนำเงินสดมาคืนลูกค้าได้ทั้งหมดจะกลายเป็นวิกฤตการณ์ทางการเงินที่ขยายตัวไปสู่ธนาคารอื่นหรือสถาบันทางการเงินอื่นๆซึ่งในตอนนั้นเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการออกประกาศมาบอกประชาชนว่าไม่ต้องตื่นตระหนกขออย่าให้ประชาชนเนี่ยแห่กันไปถอนเงินแต่แหมมันก็ไม่มีอะไรมารองรับได้เลยว่าบัญชีเราจะถูกอายัดเมื่อไหร่นะคนก็ยังแห่ไปถอนเงินเรื่อยๆค่ะวันที่ สิบสาม กันยายนธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากบัญชีเป็นบัญชีที่อยู่ในเส้นทางที่รับเงินโอนจากบัญชีม้าเท่านั้นธนาคารแห่งประเทศไทยยอมรับว่ามีคนทั่วไปได้รับผลกระทบไปด้วยเตรียมปรับแนวทางใหม่ในวันจันทร์ขอให้ทุกคนอดทนไปก่อนอ่ะชอบจังคำว่าขอให้อดทนไปก่อนยืนยันว่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ได้รับผลกระทบสามารถติดต่อยกเลิกการระงับบัญชีได้โดยการโทรไปที่ call center หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วกดสองค่ะแต่ปรากฏว่าเช้าวันถัดมาวันอาทิตย์คุณสรยุทธ์ได้ลองโทรไปที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่อขอปลดอายัดบัญชีแต่ผ่านไปสิบนาทีก็ไม่มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องค่ะมีเพียงระบบอัตโนมัติแจ้งกลับมาว่าขณะนี้พนักงานให้บริการเต็มทุกคู่สายกรุณาถือสายรอสักครู่แล้วก็ไม่ได้อะไรจากการโทรครั้งนี้นะและจากเรื่องราวที่น่าเหนื่อยหน่ายและเสียงกร่นด่าของประชาชนค่ะในที่สุดทางธนาคารแห่งประเทศไทยและตำรวจไซเบอร์ก็ได้ออกมาประกาศปรับมาตรการแล้วก็ชี้แจงเรื่องต่างๆนะคะในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยาเรื่องแรกคือสำหรับคนที่ใช้บัญชีแล้วติดลบเกิดจากยอดเงินที่ผู้เสียหายแจ้งเข้ามาผ่านสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง มีมากกว่ายอดเงินของเงินในบัญชีทำให้บัญชีถูกอายัดและมียอดเงินติดลบส่วนในกรณีของคนที่ถูกอายัดบัญชีทุกธนาคารสาเหตุคือบัญชีเนี่ยถูกสันนิษฐานว่าเป็นม้าสีดำบัญชีม้าสีดำคือบัญชีที่เข้าข่ายต้องสงสัยว่าเป็นตัวการของบัญชีม้าหรือเป็นบัญชีมิจฉาชีพก็คือเป็นม้าตัวใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยส่วนบางคนเนี่ยที่เพิ่งถูกอายัดเนื่องจากบางคนรับเงินมานานแล้วแต่ว่าผู้เสียหายเพิ่งรู้ตัวว่าโดนหลอกก็เลยเพิ่งเข้ามาแจ้งความนะรับทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนในปัจจุบันแล้วได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายการอายัดบัญชีจากการอายัดบัญชีทั้งบัญชีเป็นการอายัดแค่จำนวนเงินเท่าที่บัญชีม้าโอนมาประชาชนยังสามารถทำธุรกรรมส่วนอื่นได้และจะเป็นการระงับเพียงชั่วคราวธนาคารจะระงับเพียงสามวันส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์ระงับวงเงินแค่เจ็ดวันหากเกินระยะเวลาเจ็ดวันแล้วตรวจสอบไม่พบเบาะแสเพิ่มเติมวงเงินที่ถูกระงับจะสามารถใช้งานได้ตามปกติเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแต่อาจเป็นเพียงการสร้างกระแสของคนบางกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าจริงๆย้ำว่าการอายัดเป็นไปตามพรกมาตราการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะ สรุปก็คือสมมุติว่าเรามีเงินในบัญชีหนึ่งล้านบาท แต่มีเงินจากบัญชีม้าโอนมาแค่หนึ่งร้อยบาท ตอนนี้เราจะไม่ถูกอายัดทั้งบัญชีละ เราจะถูกอายัดแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็พอเวลาผ่านไปเจ็ดวัน ถ้าสมมติตำรวจหาหลักฐานไม่ได้ว่าเรามีอะไรเกี่ยวข้องกับบัญชีม้า เราก็จะหลุดปลดแบนโดยอัตโนมัตินะ อันนี้คือที่เขาบอกมาไม่รู้ว่าในความเป็นจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ และอันนี้ก็คือสรุปเรื่องราวของการอายัดบัญชีค่ะ ก็คือจากนโยบายเดิมอายัดทั้งบัญชีตอนนี้เป็นการอายัดแค่จำนวนเงินที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าเท่านั้น และประชาชนสามารถยกเลิกได้โดยการโทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แต่จะมีคนรับสายไหมไม่รู้นะ แต่ค่ะเขาก็ยังไม่ได้บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงระบบที่ให้โรงพักเนี่ยเป็นคนสืบเพื่อปลดอายัดบัญชี ซึ่งถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงระบบเนี้ยงานมันก็น่าจะไปโหลดอยู่ที่ตำรวจโรงพักอยู่ดีหรือเปล่านะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับบัญชีม้าและการอายัดบัญชีค่ะ ใครมีความเห็นว่ายังไงบ้าง ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้ว ใครที่ชอบการทำคอนเทนต์ของเนมก็สามารถกดเข้ามา support กันได้นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเราเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย